แต่ว่าตอนแลงนี่ทันได้ฮู้ 15 นาทีค่ะ เพิ่งถึงบ้านค่ะนะคะ พอดีไปธุระนะคะ ข้างในตลาดนะคะ ไปธุระในตลาดก็เลยฝาก ครูบินก็แปลกๆ อันเพิ่นบ่มีผู้ใดได้นี่อยากได้มานะ นะคะ คุณเมษาก็สวัสดีกับคุณอินนะคะ น้องอีโมนี่ก็สวัสดี <laughs> วันนี้แอดมินหายแล้วนะคะ แอดมินหายแล้ว <laughs> เฮาอันครูบินเทิงขับรถนะคะ มื้อนี้เนาะ เข้าไปห้องพี่คนหนึ่ง คุณครูนะคะ ผมทำงานก่อนนะครับ ขอบคุณค่ะ บ่าวแอดนะคะ เดี๋ยวไปฟังหมอลำคือเก่าล่ะนะคะ แต่ว่ากะสิไปบ่โดน ง่วงนอนก่อน <laughs> นะคะ จ้าเอ๋ คนหล่ออุบลนะคะ พี่อินนะคะ คนหล่ออุบลเนาะค่ะนะคะ <laughs> ครับนะคะ พี่ไลล่า สวัสดีค่ะ พี่ไลล่า สวัสดีค่ะ พี่อาลีนะคะ พี่อาลีก็ขามูยนวย สวัสดีนะ เป็นอาหารเนาะค่ะเนาะ อาหารเนาะค่ะ อ่ะ น้องพ้น พี่นพก็สวัสดีกับน้องไลล่านะคะ น้องไลล่านะคะ พี่ไลล่าคนสวยนะคะ แอดมินมื้อนี้มาเป็นแอดมินให้คุณ แม้ยามเพชรหยาดจากฟ้า ร่วงลงมาก่อนนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะนะคะ มื้อนี้ก็ดีใจ ได้ <laughs> แบบว่าบ่มีผู้ใดได้ <laughs> คุณก็เลยว่า ก็เลยมาอยากมาไลฟ์สด แล้วก็สอบถามพี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ น้องๆ นะคะ ว่ามีคนใดคือคุณครูบินบ่ ทราบด้วยนะคะ เหตุผลประการราชนีนะคะ พี่อีทก็สวัสดีค่ะกับป้าจุกนะคะ พี่บ่าวชัยภูมิก็อันยองกับป้าจุกนะคะ ทักทายกับป้าจุกนะคะ อะไรก็ได้บายป้าเด้อ แป๊บๆ นะคะ ผู้บินค่ะนะคะ เจนนะคะ พี่อุ้ยก็สวัสดีครับ พี่ชัดเจนนะคะ ทักทายกับพี่ชัดเจนนะคะ พี่อุ้ยพาเลาะนะคะ ทักทายกับพี่ชัดเจนเด้อค่ะนะคะ ต่อ <laughs> บ่แม่นหนีแล้วติ <laughs> ถืกแซวหลายบ่แม่นหนีแล้วติ พี่ชัดเจนก็คุณรัตดาวันสวัสดีครับนะคะ เสียนะคะ พี่พิมพาก็สวัสดีกับพี่อาลี พี่อาลีก็ม่อนมิว สวัสดีกับคุณม่อนมิวนะคะ คุณน้อง รอดบ่เนาะอะไรนี่เนาะ <laughs> มื้อใดน้องพ้นมานี่มื้อนั้นสิแย่เพิ่นอยู่มื้อนั้น <laughs> พี่เบลินก็สวัสดีกับขาหมูเยนุยถามเฮ็ดหยังพ้นมานะ <laughs> พี่ครูบินนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ พอดีไปธุระในตลาดนะคะ ยังเจ็บมืออยู่ <laughs> ค่ะ สู้นะคะ คุณครูบินก็บ่ฮู้ดอกค่ะ ว่าผ่านหรือบ่ผ่าน แต่ตรงนั้นหายไปเลยค่ะ ตรงนั้นหายไปเลยนะคะ ขอบพระคุณก็เลยฟ้าวมาจวดเลยค่ะ <laughs> พี่ไพลินก็สวัสดีกับพี่ไลล่าเนาะ พี่อาลีก็สวัสดีกับนฤพัฒน์นะคะ พี่บ่าวก็อันยองกับน้องฝรั่งน้อย ครูบินกับบ่มีหยังนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ข้อความกันเด้อค่ะ เพิ่งทำกับข้าวเสร็จค่ะนะคะ ได้หยังกินแลงเนาะค่ะ ป้าจุกนะคะ สวัสดีค่ะ คุณดอนนะคะ เลี้ยวจิ้มมาตรงไหนเนาะนะคะ อ๋อ จิ้ม สามารถสร้างรายได้นะคะ มีสี่ช่องทางนะคะ แต่ช่องทางโบนัสนี่คือปิดไปแล้ว ปิดไปเลย แต่ว่ามียามเย็นกับพี่ชัดเจนนะคะ พี่ไพลินก็พี่อุ้ยพาเลาะสวัสดีค่ะ แม่ทัดก็สวัสดีค่ะ กับพี่พิมพานะคะ ม่อนมิวสวัสดีครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณตาธีระนะคะ อันคุณครูบินได้เป็นรูปเพชรไหมคะ เว้าได้อยู่ <laughs> สวัสดีค่ะ คุณพี่ไลล่านะคะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว <laughs> เพราะฉะนั้นก็ทักทายเพื่อนๆ ก็พี่ๆ ก็ทักทายกันธรรมดาเนี่ยค่ะ ทักทายกัน ทำความรู้จักกัน ถ้าผู้ใดสิง Hi นะ Hi นะ Hello แล้วเด้อค่ะ Hello แล้วเด้อนะ Hi แล้วเด้อนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นมาฟังเพลงเด้ เมื่อคืนนี่บอกไว้นะคะ มีคนเว้าพื้นครับ จามอยู่สามมื้อนี่แล้วนะ <laughs> บ่าวแอดทักทายค่ะ พี่เล็กนะคะ คุณครูวี สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูวีนะคะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ มาส่งกำลังใจค่ะ ขอบ คุณครูบินกะ คุณครูบินน่าจะติดปัญหาโปรไฟล์ค่ะ เพราะว่าโปรไฟล์ของคุณครูบินนี่ สร้างหลายอันหลายอย่างค่ะ หนึ่งในจะเป็นเพจโรงเรียนนำค่ะ ลองดูถ้าพี่อยากรู้ หอมหน่อยจะต่อยให้ดู ผู้ชายเจ้าชู้หัวงู สวัสดีค่ะนะคะ พี่ไพลินก็สวัสดีค่ะ กับพี่อารีนะคะ นฤพัฒน์ก็สวัสดีกับปานรีไซเคิลทักทายค่ะ พี่มอนมิวก็พี่ปาน น้องปาน ขอให้เป็นวันดีๆ มีความสุขนะคะ ส่งพลังบวกค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเมษานะคะ ขอบพระคุณนะคะ มีห้าดวงตาทักทายได้ กับนาจะไปทักบ่มั่นใจนะคะ คุณเมษาก็สวัสดีค่ะ กับคุณชนนะคะ หรือน้องชนทิชานะคะ จอมทรัพย์นะคะ ก็ค่ะ ยายดำก็ขามูยายนวยสวัสดีค่ะ คุณดอนก็สวัสดีครับยายดำนะคะ ขามูยายนวยจวดนะคะ จวดอย่างเดียวเลยค่ะ คุณครูวิสวัสดีกับทุกท่านนะคะตอนนี้มี7ดวงตานะคะ50ดวงดาวนะคะ จากน้องมิวนะคะค่ะพี่อินนะคะแซ่บๆนะคะ วันนี้ก็คุณครูวินก็ได้แต่ว่าตอนแรกนี่ท่านโดนข้อหาว่าเป็นสแปมนะคะฟังก็ได้นะคะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวคุณครูบินก็สิร้องเพลงให้ฟัง <laughs> เวลาต้องมีอันนะคะ ได้พรากจากกันนะคะบัดที่นี้ก็เรื่องเมืองข่าวตั้งเสียห้องไห้น้ำเพลินค่ะบัดที่นี้ก็เลยลองเนาะบ่ให้คนเม่นเนาะ <laughs> ใช่ล่ะอ้ายทั้งหล่อมีพร้อมทรัพย์สินเด็กน้อยร้องนะคะ แต่เด็กน้อยเขาก็เก่งนะคะ เขาสามารถแบบว่า สามารถร้องเพลงที่เขาบ่เคยฟังมาก่อนนะคะขามูเยนก็สวัสดีกับน้องก้อยนะคะพี่ไลล่าก็สวัสดีกับไพลินจ้าเอนะคะ พี่ชัดเจนก็บ่าวชัยภูมิสวัสดีค่ะ ได้อีกแบบหนึ่งมีคนใดคือคุณครูบินบ่ค่ะคุณยายวันก็สวัสดีกับคุณเทพนิมิตนะคะ สวัสดีค่ะคุณครูวินะคะ ในห้องไลฟ์ก็จะมี3ดวงตานะคะ น้องชนนะคะ ก็จะมีพี่หมูกัญญากรพี่หมูกัญญากรนี่ผ่านหรือยังอนุญาตแป๊บๆนะคะ มานะคะ ใครมาแล้วก็ว่างนะคะ ก็มาทักทายนะคะ ทักทายพูดคุยกันได้ค่ะว่ากันว่ามีผู้ใดเป็นคือคุณครูบินบ่นะคะ แต่ถ้ามาแสดงตรงนี้ก็คงจะไม่รอดนะคะ ไปทานทักทายนะคะ ทักทายกับทุกคนนะคะคุณเมษาก็สวัสดีกับน้องเกดนะคะ น้องเกดน่ารักนะคะ น้องเกดมาได้แล้วใช่ไหมคะ น้องเกดน่ารักมาได้แล้วเนาะของพี่คุณรัตดาวันทักทายกับคามูเยนวยเนาะหากินพอกันติครับแมนค่ะเบ้าแอนหากินพอกัน <laughs> น้องรจนา อันนี้ผู้ชายด้วยค่ะ <laughs> ยามานะคะเมษาโอเมษาโอเมษามาแล้วคุณครู <laughs> เมษาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูคุณเมษานะคะเนาะค่ะนะคะ ส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะทักทายป้าจุกได้นะคะ กอดได้นะคะ แบบใหม่นะคะ โบนัสแบบเก่านี้คือเขายกเลิกไปเลยเนาะแต่ว่าเป็นแบบใหม่เขาจะรวมทั้งคลิป สตรีมก็คือว่าเขาเสียเป็นเส้นมานะคะเป็นเส้นคือโบนัสนั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพชรนะคะ สวัสดีครับคุณครูบินนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ คุณเพชรเนาะค่ะ มาของคุณครูบินครั้งที่2นะคะ ขอบพระคุณค่ะ อันยองคุณรัตดาวันทักทายกับคามูเยนวยเนาะหากินพอกันติครับแมนค่ะเบ้าแอนหากินพอกัน มอนมิวก็ไหว้งามๆค่ะ พี่อาลีก็สวัสดีกับคุณพัชรานะคะ ยายดำก็มาเพิ่มพลังบวกค่ะ พี่อาลีนก็คู่ <laughs> วันนี้แอดมินหายแล้วนะคะ แอดมินหายแล้ว ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ <laughs> ตอนนี้มีการแบนกูเนี่ยค่ะบ่มีใคร บ่มีใคร เพราะฉะนั้นบ่ต้องอยากค่ะ กินลาบกินก้อยดีกว่า แซ่บค่ะ แซ่บ นางฟ้ากะบ่ท้อ <laughs> โอ้ยไม่ทันแล้ว น้องพลก็สวัสดีกับคามูยายนวย